สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นยางขอบประตูนะคะ ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองใส่ด้วยกันนะ หน้าหนูตูดเป็ดกับหน้าไฮทอล์กนะคะ ใส่ด้วยกันได้เลยยางขอบประตู อ่า ยางขอบประตูนำเข้าจากไต้หวันนะคะ ชุดละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ได้คู่หน้าและก็คู่หลัง ถ้าเกิดซื้อชิ้นเดียวนะคะ ถ้าเกิดซื้อชิ้นเดียว ข้างใดข้างหนึ่งก็หกร้อยบาทนะคะ ราคาหกร้อยบาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ อ่า ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ไม่มีขายหน้าร้านนะคะ ใครใช้หน้าหนูตูดเป็ดหรือว่าหน้าไฮทอล์กอยู่ สนใจก็โทรมาได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์แอดไว้ให้ได้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อ่า ก็จะเป็นยางสีดำอย่างนี้นะคะ อยู่ตรงขอบขอบประตูรถนะคะ ไม่ใช่ขอบตัวถังนะ ขอบประตูรถนะคะ อ่า มีกิ๊บล็อกนะคะ มีกิ๊บล็อกเพาะ มีตัวล็อกติดไปที่ยางพร้อมนะคะ พร้อมเอาไปติดตั้งได้เลยนะคะ น้องๆคนไหนที่ติดตั้งไม่เป็นก็คือต้องไปแนะนำให้ไปหาช่างนะคะ แนะนำให้ไปปรึกษาช่างให้ช่างใส่ให้เลยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ